ประโยคญี่ปุ่นสั้นๆ ออกในข้อสอบการฟัง N ห้า แบบชัวร์ๆ หนึ่ง すみませんすみません คำนี้แปลว่าขอโทษนะคะ ขอโทษที่ขัดจังหวะ คำนี้เนี่ยจริงๆมันจะใช้ได้หลายกรณีนะคะ ซึ่งเคยทำคลิปไปแล้ว แต่หลักๆที่เจอในข้อสอบการฟังของ N ห้า นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ให้ความหมายว่าขอโทษที่ขัดจังหวะ อย่างเช่น เวลาเรียกพนักงานในร้านนะคะ แล้วก็เรียกพนักงานด้วยคำว่าすみません สอง じゃあまたไว้เจอกันใหม่ หรืออาจจะじゃあねまたねนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ใช้ในการบอกลาว่าไว้เจอกันใหม่นะ สาม いらっしゃいませいらっしゃいませนะคะ ยินดีต้อนรับพนักงานนะคะ ใช้เรียกลูกค้านั่นเอง ありがとうございますขอบคุณนะคะ เวลามีคนขอบคุณเราเราก็จะตอบกลับด้วยคำว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรสำหรับใช้ตอบกลับคำขอบคุณจะพูดว่าโดยตาชิมาชิเตะโดยตาชิมาชิเตะไม่เป็นไร ห้า いただきますいただきますจะทานแล้วนะคะ พูดก่อนรับประทานอาหารごちそうさまでしたごちそうさまでしたขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ ใช้พูดหลังรับประทานอาหารเสร็จ หก いってきますいってきますจะไปแล้วนะคะ พูดก่อนออกจากบ้าน เมื่อมีคนพูดกับเราว่าจะไปแล้วนะนะคะ เราก็ตอบกลับด้วย いっていらっしゃいいっていらっしゃいไปดีมาดีนะ